ไมโครนิวเทรียนต์ สารอาหารที่ไม่ควรมองข้าม แม้อาหารเสริมจะต้องกำกับว่าไม่มีสรรพคุณรักษาโรคตามพรบอาหารและยากำหนด แต่สารอาหารไมโครนิวเทรียนต์หลายรายการกลับเป็นสิ่งจำเป็นยิ่งยวดต่อการเสริมภูมิคุ้มกันของร่างกาย โดยเฉพาะสารจำเป็นที่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ ต้องนำเข้า หากราคาไม่แพงเกินเหตุ ก็สมควรรับไว้พิจารณานะคะ แล้วสารอาหารที่ว่านี้มีอะไรบ้าง 1. วิตามินซี เป็นที่ยอมรับว่าเป็นวัตถุดิบสำคัญในกระบวนการสร้างเนื้อเยื่อ ตลอดจนเม็ดเลือดขาว เสริมภูมิต้านทาน มีมากในมะม่วง ส้ม มะนาว มะขามป้อม แบบว่าไม่ต้องหาอาหารเสริม 2. โคคิวเทน ตัวสำคัญในขบวนการหดตัวของกล้ามเนื้อ ที่หากขาดไปก็ไร้เรี่ยวแรง แม้จะมีมากในผักต่างๆ แต่หากต้องการปริมาณสูง ในขณะที่ผักไม่ปลอดสารพิษต้องกินมากๆ หรือราคาก็สูงเกิน เสริมอาหารที่ราคาเบาๆก็ควรเลือก โดยเฉพาะผู้ป่วยความดันเลือดสูง พาร์กินสัน อ่อนเปลี้ยเพลียกำลัง 3. แมกนีเซียม ผู้ปิดทองหลังพระ ปัจจัยการคลายตัวของกล้ามเนื้อ ลดสภาวะกรดที่เอื้อต่อเชื้อโรคโจมตี นอกจากช่วยลดความดันร่วมกับโคคิวเทนแล้ว ยังกันฟันผุกระดูกพรุน ลดความรุนแรงในไมเกรน หอบหืด แต่น้อยคนที่ตระหนักได้ว่าขาดแร่ธาตุนี้ไปเพราะตรวจหาไม่ได้นั่นเอง 4. สังกะสี แร่ธาตุสำคัญต่อการหายของบาดแผล สร้างผิวสวย เล็บผมที่แข็งแรง จับจ่ายได้ในราคาเบาๆ ประหยัดกว่าค้นหาในหอยนางรมแน่นอนค่ะ 5. น้ำมันปลา โอเมก้า 3 ที่นอกจากบำรุงระบบประสาท สมอง แก้เครียด ซึมเศร้า สร้างผนังเซลล์ที่โปร่งใส ไม่เกิดสิวอุดตัน ไร้ฝ้ากระ แล้วยังยับยั้งการก่อตัวของเกล็ดเลือด ลิ่มเลือด ซึ่งเป็นสาเหตุการตายส่วนใหญ่ในโควิด ดีกว่าการใช้แอสไพรินกินประจำ แต่ข้อสำคัญคือ ควรเลี่ยงสารพิษโลหะหนักที่ติดมากับน้ำมันปลาทั่วไป น้ำมันปลาเกรดยาที่มีการสกัดซ้ำ จำกัดสารพิษปนเปื้อน จึงจำเป็นต้องเลือกในผู้ที่ใช้ระยะยาว น้ำมันปลายังเป็นทางเลือกลดไขมันสูง ที่องค์การอนามัยโลกแนะนำให้ใช้แทนยาลดไขมัน 6. เบต้ากลูแคน แป้งสายโมเลกุลยาวที่นอกจากเป็นโครงสร้างผิวสวยร่วมกับวิตามินซีแล้ว ยังเป็นอาหารบำรุงแมคโครเฟจ เม็ดเลือดขาวกลืนกินเชื้อโรคตัวเอกในระบบภูมิคุ้มกัน 7. หลินจือสกัด เป็นหนึ่งเดียวที่มีงานวิจัยรองรับว่ามีไมโครนิวเทรียนท์ที่บำรุงไต การได้รับสารอาหารที่จำเป็นอย่างเพียงพอและเหมาะสม ช่วยป้องกันและลดความเสื่อมของร่างกาย สุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอก